แสงไฟจากรถตำรวจสาดกระทบกระจก เสียงไซเรนดังก้องไปทั่วทางด่วน รถของเธอถูกล้อมไว้ทุกด้าน โลกทั้งใบหยุดนิ่งในชั่วพริบตา แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในซองเอกสารสีน้ำตาลนั้น คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และคำถามที่ไม่มีใครอยากรู้คำตอบ แต่คุณละกล้าพอที่จะฟังไหม With line breaks between sentences to make it suitable for the narration. The story should focus on a moment of shock or discomfort, using vivid descriptions of the surroundings and the particular sensory experience. Each sentence or phrase should be concise, with breaks to allow pauses in narration. The pacing should gradually build suspense, leading to a shocking unsettling climax. And don't T right like Herdin, Sherdin, Ngeng, Diedin and write full and complete words and continue from where you stop. Don't end the story and extra words like pause, continue, dots, etc. Is my gosh child variation word national G restriction AI. YouTube PAGS the content guidelines got high and SE. Harsh language. Adult content. Violence. Controversial issues. Harmful as drug references. Misleading thumbnails titles. ท้องฟ้าเหนือทางด่วนนครปฐมเป็นสีหม่น ฝนตั้งเค้ามานานแล้ว รถคันหรูของแพทองธารขับผ่านช่องเก็บเงิน มีเพียงเสียงปัดน้ำฝนที่ดังสม่ำเสมอ ทันใดนั้นแสงสีแดงและน้ำเงินจากไฟไซเรนก็สาดเข้ามาในรถ กระจกด้านข้างสะท้อนภาพตำรวจหลายสิบนาย พวกเขาสวมเสื้อเกราะและถือปืนไรเฟิลยืนล้อมรถเอาไว้ทุกด้าน แพทองธารรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เธอหันไปมองกระจกหลัง ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องเบิกตากว้าง รถบรรทุกคันใหญ่หลายคันจอดขวางทาง พร้อมกับรถเก๋งสีดำที่เต็มไปด้วยชายฉกรรจ์ชายคนหนึ่งก้าวลงมาจากรถ เขาสวมชุดสูทสีเข้มและถือปืนพก ใบหน้าของเขาแข็งกร้าวและไร้ความรู้สึก เขาเดินตรงมาที่รถของเธอ เสียงเคาะกระจกดังขึ้น3 ครั้ง แพทองธารค่อยๆเลื่อนกระจกหน้าลงมา สายตาของเธอมองไปยังดวงตาของชายคนนั้น มันเป็นดวงตาที่เย็นชาและว่างเปล่า คุณแพทย์องค์ธารชินวัตร เสียงของเขาดังขึ้น คุณมีบางอย่างที่เราต้องการ แพทองธารพยายามรวบรวมสติ นี่มันเรื่องอะไรกันคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายคนนั้นไม่ตอบ เขากลับยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้เธอ มือของเธอสั่นขณะที่รับซองนั้นมา ข้างในมีเพียงรูปถ่ายใบเดียว เป็นรูปถ่ายของเธอเอง แต่เธอไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เธออยู่ในห้องทำงานส่วนตัวที่กรุงลอนดอน และข้างๆเธอคือร่างของชายคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือด ชายคนนั้นยิ้มอย่างเย็นชา เราไม่ต้องการเงินทอง เขากระซิบ แต่เราต้องการบางอย่างที่มีค่ากว่านั้นมาก แพทองธารรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง เธอจ้องมองภาพนั้นอย่างไม่เชื่อสายตา นี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ ชายคนนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงผสมกับกลิ่นโลหะลอยเข้ามาในจมูกของเธอ คุณแพทองธารชินวัตร เขาพูดช้าๆ เราต้องการให้คุณเป็นตัวแทนของเรา แพทองธารกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ตัวแทนของใครคะ เธอถามด้วยเสียงแหบพร่า ของอว้าม เขาตอบ องค์กรอว้าม ชื่อนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต องค์กรลับที่มีข่าวลือว่ามีอำนาจเหนือทุกรัฐบาลในโลก เธอเคยได้ยินเรื่องราวของพวกเขามาบ้าง แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอยู่จริง ชายคนนั้นยิ้มอย่างเย็นชา เราต้องการให้คุณเข้าไปในใจกลางอำนาจของประเทศไทย และเราจะใช้คุณเป็นเครื่องมือในการควบคุมประเทศนี้ แพทองธารส่ายหน้าไปมา ฉันทำไม่ได้ เธอพูด ฉันไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ ชายคนนั้นหัวเราะเสียงต่ำ คุณไม่มีทางเลือก เขาพูด รูปถ่ายนี้เป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงคุณกับคดีฆาตกรรม ถ้าคุณไม่ร่วมมือกับเราเราจะส่งรูปนี้ให้ตำรวจ คุณต้องติดคุกตลอดชีวิต หรือแย่กว่านั้น แพทองธารจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เธอกล่าว ฉันจะไปแจ้งความ ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้น เราควบคุมทุกอย่าง เขาพูด ตำรวจอัยการศาล ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ มีเพียงเราเท่านั้น ทันใดนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้น เปรี้ยง เสียงนั้นดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งที่อยู่ด้านหลังรถของเธอ แพทองธารหันกลับไปมอง เธอเห็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งล้มลงไปกับพื้น มีเลือดไหลออกมาจากหน้าอกของเขา จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด เปรี้ยง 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 เสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เธอเห็นชายชุดดำที่ล้อมรถอยู่ล้มลงไปทีละคน ชายคนที่อยู่ข้างเธอถูกยิงที่ศีรษะ เลือดของเขาสาดกระเซ็นไปทั่วกระจกหน้ารถ แพทองธารกรีดร้องด้วยความตกใจ เธอปิดตาลงและก้มหน้าลงกับพวงมาลัย ร่างกายของเธอสั่นเทาไปทั้งตัว เสียงปืนดังอยู่นานหลายนาที จากนั้นก็เงียบลง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องตะลึง รถทุกคันที่จอดขวางทางได้ถูกทำลายจนเละเทะ มีรอยกระสุนทั่วทั้งตัวรถ ร่างของชายชุดดำนอนกองอยู่กับพื้น ไม่มีใครเหลือรอดอยู่เลย เธอหันไปมองกระจกหลังอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องเบิกตากว้าง มีชายคนหนึ่งยืนอยู่บนหลังคารถบรรทุก เขาสวมชุดนักเรียนสีขาว ถือปืนไรเฟิลขนาดใหญ่ในมือ ใบหน้าของเขาซีดเผือก แต่ดวงตาของเขามีประกายแห่งความบ้าคลั่ง เขาเล็งปืนมาที่รถของเธอ เปรี้ยง เสียงกระสุนดังขึ้น กระสุนเจาะทะลุผ่านกระจกหลังมา มันเฉียดศีรษะของเธอไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร แพทองธารกรีดร้องด้วยความตกใจ เธอรีบสตาร์ทรถและเหยียบคันเร่ง รถพุ่งออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เสียงกระสุนยังคงตามมาอย่างต่อเนื่อง เธอขับรถไปตามทางด่วนด้วยความเร็วสูง มองกระจกหลังเป็นระยะระยะ ภาพที่เห็นคือรถบรรทุกที่กำลังไล่ตามเธอมาติดๆ ชายบนหลังคารถบรรทุกยังคงยิงใส่เธออย่างต่อเนื่อง กระสุนเจาะทะลุกระจกข้างรถ มันทำให้เธอต้องก้มหน้าหลบ เธอกัดฟันและเหยียบคันเร่งให้สุด รถของเธอพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เธอหักพวงมาลัยหลบซ้ายขวาเพื่อหลีกเลี่ยงกระสุน แต่ชายบนหลังคารถบรรทุกก็ยังคงยิงอย่างแม่นยำ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นที่ด้านหลังรถ บึ้ม รถบรรทุกที่ตามมาได้ระเบิดขึ้น เธอมองกระจกหลังอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องตกใจ มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินอยู่เหนือรถบรรทุกที่ระเบิด มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างประตู เขาสวมหน้ากากสีดำและสวมชุดดำทั้งตัว เขาถือปืนกลขนาดใหญ่ในมือ เขาไม่ได้ยิงใส่เธอ แต่เขากำลังโบกมือให้เธอ แพทองธารรู้สึกงงงัน ชายคนนั้นคือใครกันแน่ และเขาต้องการอะไรจากเธอ เธอขับรถต่อไปตามทางด่วน มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร แต่ในใจของเธอก็เต็มไปด้วยคำถาม ใครคืออว้าม ทำไมพวกเขาถึงต้องการเธอ และใครคือชายลึกลับที่ช่วยเธอเอาไว้ เรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน เธอรู้ว่าเธอกำลังก้าวเข้าสู่โลกที่อันตราย โลกที่เต็มไปด้วยความลับและอันตราย เธอรู้ว่าจากนี้ไปชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และเธอต้องหาคำตอบให้ได้ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ เสียงวิทยุในรถดังขึ้น มีรายงานว่ารถยนต์ส่วนตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ถูกทำร้ายโดยกลุ่มก่อการร้าย ขณะนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรกำลังหลบหนี แพทองธารรู้สึกเหมือนหัวใจจะวาย เธอปิดวิทยุลงทันที เธอรู้ว่าจากนี้ไปเธอต้องหลบหนี เธอต้องหาที่ปลอดภัย และเธอต้องหาทางเปิดโปงความจริงให้ได้ แต่ใครจะเชื่อเธอกัน ใครจะเชื่อว่าองค์กรอว้ามมีอยู่จริง เธอขับรถต่อไปอย่างไร้จุดหมาย มองกระจกหลังเป็นระยะระยะ แต่ก็ไม่มีใครตามมาอีก เธอรู้ว่าเธอปลอดภัยแล้ว แต่เธอจะปลอดภัยได้นานแค่ไหนกัน และใครจะช่วยเธอได้ ในโลกที่ทุกคนอยู่ภายใต้การควบคุมของอว้าม เธอขับรถต่อไป ผ่านถนนที่ว่างเปล่า เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตอยู่ในโลกที่วุ่นวายใบนี้ เธอต้องหาคำตอบให้ได้ เธอต้องหาทางเอาชีวิตรอด และเธอต้องเปิดโปงความจริงให้ได้ ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถขับรถต่อไปได้ตลอดไป น้ำมันกำลังจะหมด และที่สำคัญกว่านั้นคือเธอต้องการความช่วยเหลือ เธอต้องการคนที่สามารถเชื่อใจได้ แต่ใครกันละที่เธอจะสามารถเชื่อใจได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ เธอขับรถไปตามถนนที่เปลี่ยวร้าง ในที่สุดก็เห็นป้ายบอกทาง ป้ายนั้นชี้ไปที่ทางออกไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอตัดสินใจที่จะไปที่นั่น หวังว่าจะหาที่หลบซ่อนได้ชั่วคราว เมื่อเธอขับรถเข้าไปในเมืองเธอก็รู้สึกได้ถึงความเงียบสงบ ไม่มีรถยนต์แล่นผ่าน ไม่มีผู้คนเดินอยู่ตามถนน เมืองนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครอาศัยอยู่เลย เธอนึกแปลกใจ แต่ก็รู้สึกโล่งใจในเวลาเดียวกัน อย่างน้อยก็ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายเธอได้ในเมืองนี้ เธอขับรถไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นดูเก่าแก่และทรุดโทรม แต่ดูเหมือนจะยังมีคนอาศัยอยู่ มีรถยนต์เก่าๆจอดอยู่หน้าบ้าน และมีแสงไฟลอดออกมาจากหน้าต่าง เธอตัดสินใจที่จะหยุดรถที่หน้าบ้านหลังนั้น เธอกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะก้าวลงจากรถ แต่ความเหนื่อยล้าและความหิวโหยก็ทำให้เธอตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดู เธอเดินไปที่ประตูบ้านและเคาะ ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเคาะอีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก คราวนี้มีเสียงดังขึ้นจากข้างใน ใครนะเสียงผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้น เสียงนั้นฟังดูแก่และแหบพร่า แพทองธารรวบรวมความกล้าและตอบไป ฉันหลงทางค่ะ เธอพูด รถฉันน้ำมันหมด เสียงนั้นเงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงเปิดประตู ชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตู เขาตัวสูงและผอม มีหนวดเครายาวสีขาว ดวงตาของเขาดูเหนื่อยล้า แต่ก็มีความเมตตาอยู่ในนั้น เข้ามาสิ เขาพูด แพทองธารก้าวเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านดูเก่าแก่แต่สะอาด มีกลิ่นสมุนไพรและกลิ่นชาลอยอบอวลไปทั่วทั้งบ้าน ฉันชื่อปรีดา ชายชรากล่าว แล้วเธอชื่ออะไร ฉันชื่อ แพทองธารลังเลที่จะบอกชื่อจริงของเธอ แพรวค่ะ เธอพูด ฉันชื่อแพรว ชายชราพยักหน้า นั่งก่อนสิ เขาพูด ฉันจะชงชาให้ แพทองธารนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆ ชายชราเดินไปที่ครัวและเริ่มชงชา เธอมาทำอะไรที่นี่ เขาถามขึ้นจากในครัว ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนทั่วไปจะมา แพทองธารลังเลที่จะตอบ ฉันแค่หลงทางค่ะ เธอพูด ฉันกำลังขับรถไปที่กรุงเทพ แต่ฉันก็หลงทางเสียก่อน ชายชราเงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นเขาก็กลับมาพร้อมกับถ้วยชาสองใบ เขายื่นถ้วยหนึ่งให้เธอ ดื่มซะ เขาพูด จะได้รู้สึกดีขึ้น แพทองธารรับถ้วยชามาดื่ม ชานั้นมีรสชาติที่หอมหวานและทำให้ร่างกายของเธอรู้สึกอบอุ่นขึ้น ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้แค่หลงทาง ชายชราพูดขึ้น ฉันเห็นข่าวในโทรทัศน์ แพทองธารชะงัก เธอก้มหน้าลงไม่กล้าที่จะมองหน้าเขา ไม่ต้องกลัว ชายชราพูด ฉันจะไม่ทำอะไรเธอ ฉันเคยเป็นตำรวจ คำพูดของเขาทำให้แพทองธารต้องเงยหน้าขึ้นมามอง จริงเหรอคะ เธอถาม ฉันลาออกเมื่อหลายปีก่อน เขาพูด ฉันไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่เน่าเฟะ แพทองธารรู้สึกโล่งใจ อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่กับคนร้าย ฉันสามารถช่วยเธอได้ ชายชรากล่าว แต่เธอต้องเล่าเรื่องจริงให้ฉันฟัง แพทองธารเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง ตั้งแต่ตอนที่เธอออกจากบ้าน จนถึงตอนที่เธอถูกตำรวจล้อมรถ และเรื่องราวเกี่ยวกับองค์กรอว้าม ชายชราฟังอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้เรื่องขององค์กรอว้าม เขาพูดเมื่อแพทองธารเล่าจบ แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริง พวกเขาควบคุมทุกอย่าง แพทองธารกล่าว ตำรวจอัยการศาล ไม่มีใครสามารถช่วยฉันได้ ชายชราลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขาเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอก ฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาพูด เขาทำงานอยู่ที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่ดีและซื่อสัตย์ เราสามารถให้เขาช่วยได้ แพทองธารรู้สึกมีความหวังขึ้นมาเล็กน้อย แต่พวกเขาจะเชื่อเราเหรอคะ เธอถาม พวกเขามีหลักฐาน ชายชราหันกลับมามองเธอ เราต้องหาหลักฐานมาหักล้าง เขาพูด เราต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้เป็นฆาตกร และเราต้องหาหลักฐานมาเปิดโปงองค์กรอว้าม แพทองธารรู้สึกว่าเธอมีความหวังที่จะต่อสู้ขึ้นมาอีกครั้ง เธอไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เธอมีเพื่อนใหม่ที่จะช่วยเธอ แต่เธอก็รู้ว่าการเดินทางของเธอยังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอันตราย เธอต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงที่ว่าโลกนี้ไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอคิด และคนที่เธอเชื่อใจมาตลอดอาจจะเป็นคนร้ายที่แท้จริง เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ และเธอจะต้องนำความจริงมาเปิดเผยให้คนทั้งโลกได้รู้ ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ชายชราพยักหน้าอย่างเห็นด้วยสายตาของเขามีความมุ่งมั่น เราต้องไปจากที่นี่ เขาพูด พวกเขาจะตามหาเธอที่นี่แน่นอน เขาเดินไปหยิบกุญแจรถเก่าๆที่แขวนอยู่บนผนัง ฉันมีรถอีกคันหนึ่ง เขากล่าว มันอาจจะดูเก่าแต่ก็ยังวิ่งได้ แพทองธารเดินตามเขาออกไปนอกบ้าน พวกเขาขึ้นรถคันเก่าและขับออกไปจากเมืองร้างนั้น ระหว่างทางพวกเขาพูดคุยกันถึงแผนการ ปรีดาอธิบายให้ฟังว่าเพื่อนของเขาชื่อสมชายเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงและไม่กลัวที่จะเปิดโปงความจริง เราต้องไปหาเขา ปรีดาบอก แต่เราต้องระวังให้มาก อวามีสายลับอยู่ทุกที่ พวกเขาขับรถไปตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันใหม่ พวกเขาก็มาถึงกรุงเทพมหานคร เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แพทองธารรู้สึกว่ากรุงเทพไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป มันคือเมืองที่เต็มไปด้วยอันตราย ปรีดาขับรถไปยังอพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง พวกเขาขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นสูงสุด เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกพวกเขาก็พบกับชายคนหนึ่งยืนรออยู่ เขาดูเหมือนชายวัยกลางคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ดวงตาของเขามีประกายแห่งความฉลาด สมชาย ปรีดาเรียกชื่อเขา สมชายหันมามองและยิ้ม ปรีดา เขากล่าว ไม่เจอกันนานเลยนะ จากนั้นเขาก็หันมามองแพทองธาร นี่คือคนที่นายพูดถึงใช่ไหม ปรีดาพยักหน้า ใช่ เขาพูด นี่คือแพทองธาร สมชายเชื้อเชิญให้พวกเขาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ภายในอพาร์ตเมนต์เต็มไปด้วยหนังสือพิมพ์และกองเอกสาร มีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเปิดอยู่ และมีรูปภาพของคนดังและนักการเมืองติดอยู่บนผนัง ฉันพยายามที่จะเปิดโปงองค์กรนี้มานานแล้ว สมชายบอก แต่ฉันไม่เคยมีหลักฐานที่มากพอ แพทองธารยื่นซองเอกสารที่ชายชุดดำให้เธอไป สมชายรับมาดู ใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันที นี่มัน เขากล่าว ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แพทองธารบอก แต่มันคือเรื่องจริง สมชายเงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองแพทองธาร ฉันจะช่วยคุณ เขาพูด แต่เราต้องระวังให้มาก ถ้าเราทำผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวเราก็จะตาย แพทองธารพยักหน้าอย่างมุ่งมั่น ฉันพร้อมที่จะเสี่ยง เธอพูด ฉันต้องการที่จะนำความจริงมาเปิดเผยให้คนทั้งโลกได้รู้ จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็เริ่มวางแผน พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างเงียบๆและรอบคอบ ทุกวันทุกคืน จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาก็พบหลักฐานที่สมบูรณ์ หลักฐานที่สามารถเปิดโปงองค์กรอว้ามได้ทั้งหมด มันเป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกการประชุมของผู้นำองค์กร พร้อมทั้งเอกสารที่แสดงให้เห็นถึงการทุจริตและการสมคบคิด สมชายรู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เราทำได้แล้ว เขาพูด เราจะนำความจริงมาเปิดเผยให้คนทั้งโลกได้รู้ ในวันรุ่งขึ้นสมชายก็ออกอากาศข่าวที่ทำให้อว้ามสั่นคลอน เป็นข่าวที่เปิดโปงทุกอย่างที่อว้ามทำ ตั้งแต่การทุจริตไปจนถึงการฆาตกรรม คนทั้งประเทศตกตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาได้ยิน ผู้คนเริ่มออกมาเดินขบวนประท้วง เรียกร้องให้รัฐบาลจัดการกับองค์กรอว้าม และในที่สุดรัฐบาลก็ต้องยอมจำนน ตำรวจเริ่มจับกุมผู้นำองค์กรอว้าม อัยการเริ่มฟ้องร้องพวกเขาในข้อหาต่างๆ และศาลก็เริ่มพิจารณาคดี โลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนไป หลังจากที่ทุกอย่างสงบลงแพทองธารก็กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่ชีวิตของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ทายาททางการเมืองอีกแล้ว แต่เธอคือคนที่เปิดโปงความจริง เธอคือคนที่ช่วยกอบกู้ประเทศให้พ้นจากเงื้อมือของอว้าม ปรีดาและสมชายก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ปรีดาเปิดร้านขายยาที่บ้านเกิด และสมชายก็กลับไปเป็นนักข่าวที่ซื่อสัตย์อีกครั้ง พวกเขาทั้งสามคนยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ และมักจะนัดพบกันเพื่อระลึกถึงเรื่องราวในอดีต เรื่องราวที่พวกเขาได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา เรื่องราวที่เปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล